นี่หมึกสดๆอีกแล้ว แล้ว ไต่บ้าจัดให้
ครึ่งวันครับครึ่งวัน
เชียบ ครึ่งวันครึ่งวัน โอ้ยพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว บอกแล้วให้มาโอ้ย
โห
ไซส์ใหญ่หน่อย โอเค โอ้ยังมีอีก ยังมีไซส์ใหญ่อีกโอ้ ป่าเตือนที่สุดหมึกระยอง จับโคตรดุ
ตัวนี้ขอปล่อยนะพี่
ได้เลยพี่
ขอปล่อยครับตัวนี้
โอเค bye bye บึกน้อย